ธนาคารออมสินนะครับออกแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 99 วัน ให้อัตราดอกเบี้ยแบบ step up สูงสุดที่ 25% นะครับจากธนาคารออมสินโดยอัตราดอกเบี้ยนะครับนี้นะแคมเปญนี้จัดขึ้นภายในงาน Money Expo ครั้งที่ 25 กรุงเทพนะครับที่ Impact เมืองทองธานี Challenger 2-3 นะครับวันจัดวันที่ 15 ถึง 18 พฤษภาคม 2568 นะครับเท่านั้นนะจัด 4 วันเท่านั้นนะครับ 15 16 17 18 นะครับ เป็นมหกรรมการเงินกรุงเทพนะครับสามารถที่จะไปรับบัตรคิวได้นะครับแล้วก็ไปที่บูธธนาคาร โดยแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับ 99 วันให้อัตราดอกเบี้ยแบบ step up ดอกเบี้ยเฉลี่ย 3% นะครับทั้งโครงการหรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ 3.52% ต่อปีวันที่ 1 ถึง 49 อัตราดอกเบี้ย 1% วันที่ 93 ถึง 90วันที่ 50 ถึง 92 อัตราดอกเบี้ย 1.7% วันที่ 93 ถึง 99 อัตราดอกเบี้ย 25% เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งสามารถที่จะรับนะครับคิวรับสิทธิ์ภายในงานได้โดยวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 จำนวน 200 สิทธิ์นะครับสถานที่คือ ห้องนะครับ จูปิเตอร์ 8 ถึง 10 นะครับเวลาลงทะเบียน 12:14 น.นะครับส่วนวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับรับจำนวน 200 สิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับที่บริเวณนะครับ คาเฟ่นะ 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาวันที่ 17 พฤษภาคม 2568 200 สิทธิ์นะครับ ที่คาเฟ่เช่นเดียวกัน 10 ถึง 12 ธันวาคม10 ถึง 12 นาฬิกาแล้วก็วันที่ 18 นะครับวันสุดท้าย 200 สิทธิ์ วันที่ 10 ถึง 12 นะครับหรือจนกว่าจะเต็มจำนวนสิทธิ์จำกัดสิทธิ์ภายในงาน 1 คนต่อ 1 สิทธิ์ตลอดงานนะครับโดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงในการจองสิทธิ์นะครับ เมื่อจองสิทธิ์แล้วนะครับสามารถเปิดบัญชีได้ภายในงานหรือจะมาเปิดนะครับที่ธนาคารของออมสินนะครับได้นะมันมีช่วงระยะเวลาในการเปิดอยู่ก็คือวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 24 พฤษภาคม 2568 บางคนแบบคนเยอะขี้เกียจรอนะครับก็ไปรับสิทธิ์มาก่อนนะแล้วค่อยมาเปิดบัญชีนะครับที่ธนาคารออมสินสาขาอื่นๆเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทฝากสูงสุดไม่เกิน 500,000 บาทต่อรายนะครับแล้วก็ต้องมีใบจองสิทธิ์ภายในงาน Money Expo กรุงเทพครั้งที่ 25 ด้วยนะครับเงื่อนไขอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดไว้ หากเปิดบัญชีภายในงานนะครับมันก็มีข้อดีก็คือเปิดบัญชีภายในงานรับกระปุกออมสิน GSB Green Power รับไปเลยสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติม 1115 นะครับ เพื่อติดตามข้อมูลจำนวนผู้รอคิว เพราะคนรอคิวเยอะ คนอยากได้แคมเปญเด็ดนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารออมสินมาในนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ